ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง งามแฮงจ้ะ ทีแรกว่าแต่สิบ่พ้อจ้ะ เห็นเขาได้ก็เลยหาเบิ่ง เห็ดหลังแหล่จ้ะ เป็นจุ่มเลยพี่น้อง ล้างมือเด้อลูก โอ้ย จุ่มเดียวพี่น้อง เต็มกอบมือเลย สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าๆ ของวันที่ 3 ตุลาคม 65 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวฝนพาพี่พาน้องเข้าป่าเก่าจ้ะ แต่ว่าขึ้นภูสูงนะจ้ะพี่น้อง มาทางภูหินด่าง มาตามหาเบิ่งเห็ดปวกจ้ะ พิกัดบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะพี่น้อง ไปจ้า ว่าสาวฝนขึ้นภูก็สิได้สิหมานบ่จ้ะ เดินทางกับลูกสาวคือเก่าจ้ะมื้อนี้ ไปกันเลยจ้า เดี๋ยวพี่น้อง พ้อแล้วจ้า พ้อแล้ว เห็ดปวก นี่จ้ะพี่น้อง มันกำลังขึ้น เขาเหยียบ พ้ออยู่จ้ะ ขี้เก่าเพิ่นจ้า กำลังพ่นดินจ้ะ
เห็นเด้อแนว หาเอาตาดี
ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง งามแฮงจ้ะ มื้อนี้ทุลักทุเลเด้อ แต่บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ให้ลูกสาวถ่าย ข้าจะไปไต่เห็ดปวกอยู่บ้านพี่น้อง ตื่นสาย เลยมันถือกิน เห็นบ่ลูก ทีแรกว่าแต่สิบ่พ้อจ้ะ เห็นเขาได้ก็เลยหาเบิ่ง กำลังพ่นดินเลยจ้ะ หมู่เดียวกันเด้อจ้ะ เก็บบ่ทันเบิด โอ้ย ได้ ยับไป คันสั่นอิหยังขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง มือกล้องมือใหม่ เฮ้ย งามๆ จ้ะ จ้ะ โอ้ย จ้ะ ยังอีก ยังอีก ตัวนี้เห็นบ่ลูก เห็นเห็ดบ่เนาะพี่น้อง หนึ่งดอกเล็กดอกน้อยดอกจิ๋ว นี่สาวฝนจะเอาให้เบิ่งพี่ แม่นเบิด พี่น้องยังเห็นบ่จ้ะ เห็ดกำลังโผล่ดินจ้ะ พี่ จ้า จ้ะพี่น้อง ไป ค่อยๆ ไป จ้ะ พี่น้อง จุ่มต่อไป เห็ดกำลังพ่นดินเลยจ้า นี่ โอ้ย จะมีขาอ้วน พี่ เอาเด้อ ดอกอยู่พี่น้อง น้อยๆ อยู่ ใส่แมลงสิได้นอนภูจ้ะ พี่ โอ้ย ขาอ้วนจ้ะ เอาพี่น้อง ขาหักเลย กินกันแล้วจ้ะ ฝนตก นี่ ทางนี้ เห็นบ่ พี่ โอ้ย พี่น้อง เห็นเห็ดเป็นดอกนะ ดอกน้อยแฮง พี่น้อง นี่มันเป็นหัวกระสุนเลยจ้ะ ไปได้อยู่บ่ ยับไปอีก โอ้ โทษ โทษ จะสูนกล้องแล้วมัน ดอกขาใหญ่อยู่จ้า โอ้ย ดอกกำลังหวานๆ เลย อีกจ้ะ อีกพี่ โอ้ย เสียงรถคนก็วุ่นวันวุ่นวันอยู่เด้อพี่น้อง นี่ ตัวนี้ที่แรกสิบ่เห็นเลยจ้ะ เห็นขาที่เพิ่นกินไว้ นี่นะ ดอกน้อย มื้ออื่นจะพอดี แดงนะจ้ะ จ้ะ นี่เนาะ ปาดตีนเลยลูก ระวังมือ นู่น จังแม่เห็นดอกจุ่มแถวนี้ เก็บเลย เอานี่อุ้มนี่ ไปใบตองขึ้นก่อน ย่านมือ ตอนนี้เล็บไต่ใบตองนี่ก็แม่นนี่ลง ค่อยๆ นั่น เก็บ เก็บ เก็บเร็วๆ เลย เดี๋ยวสิก่อน นั่น นั่น ขอโทษ เห็ดแดงนะพี่น้อง เป็นหมู่เลย โอ้ สองจูม สวยๆ อีกพี่ลูกพี่ เปลี่ยนกันเก็บพี่น้อง หันลูกสาวเก็บเห็ดปวกบ่เป็น ใช่ละ เดี๋ยวเด้อ คุณลูก ดอกใหญ่ นี่ พ้อเห็ดอุ้งนกใหญ่พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่สีชมพูจ้ะ โอ้ เห็ดหลังแหล่สีชมพู สามดอกนั่นน่ะ เปิดไปต้องออก เผิ้งขาวเผิ้งไข่จ้ะ เห็ดกอใหญ่จ้ะ เห็ดหลังแหล่จ้ะ สาวฝนเปลี่ยนหมายเด้อจ้ะพี่น้อง มาทางคำเต็นจ้ะ หนองจองหนองไห้นะจ้ะ สองสามดอกจ้ะ แยกกันหากับลูกสาวเด้อจ้ะ สาวฝนก็เลยถือกล่องเอง นี่จ้ะ โอ้ พี่น้อง พี่ นี่เดี๋ยวหลังแหล่จ้ะ นี่จ้ะ จุ่ม ปาตีนเลย ดอกสวยๆ จ้ะ มาจ้ะ เจอแล้วจ้ะ สาวฝนปาดหาทีหลังเด้อจ้ะ นี่ เอาพี่น้อง หลุดมือ หญ้าบาดเด้อจ้ะนี่ หญ้าคุ้มเปล่า นี่ จุ่มหนึ่ง นี่จ้ะ ดอกแบบสวยพี่น้อง เฮ้ย ดอกงามแฮงจ้ะ แต่ว่าเขาเจ้าบ่เห็นพี่น้อง เป็นหยังนะจ้ะ เพราะว่ามาทีหลังเขา นี่จ้ะ ยังอีกจ้ะ นี่ แม่นอีกบ่พี่น้อง บ่แม่นจ้ะ ดอกน้อยเพิ่น นี่จ้ะ อีก หลังแหล่จ้ะ เป็นจุ่มเลยพี่น้อง ล้างมือด้วยลูก โอ้ย จุ่มเดียวพี่น้อง เต็มกรอบมือเลย ขาวเป็นไข่จ้ะ อี จ้า สาวฝนก็สิพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะ มาเบิ่งยอดเห็ดสาวฝนมื้อนี้จ้า นี่จ้ะ ยอดเห็ดสาวฝน ช่วงเช้าสาวฝนไปตามเห็ดปวกอยู่บ้านหนองเม็กเนาะจ้ะ ช่วงบ่ายมา คำเต็นมาหนองจองฮ้องไห้มาตามเห็ดหลังแหล่ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้อง เต็มตาหน่อยเนาะจ้ะ เห็ดหลังแหล่ก็หลายแต่ดอกน้อยจ้ะ คันผู้ใดสิมาก็พอได้อยู่ดอกจ้ะพี่น้อง เห็ดหลังแหล่ออกหลายอยู่ พิกัดคำเต็น สำนักสงฆ์หนองจองฮ้องไห้เนาะจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนมานำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไป ว่าสาวฝนสิได้สิหมานเห็ดหยังอีกจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สาวฝนขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า จ้ะพี่น้อง แสงแดดนี่เด้อจ้ะ